ตามฮีตของพ่อตู่เพิ่นขานไว้แห่แห่ซ้าย นาคเอ๋ย เจ้ามาคือคุณคำแท่นอกคำลูกหลาพอ นำห้อยนอพระพุทธเจ้าเอาคุณผ่านมายกย่อ กุศลหลายคักกระดอแท่นคุณพ่อผู้บิดา เทิงบรรดาตายายผู้ใส่ใจดูแลเจ้า ให้เจ้าเอาใจตั้งทางธรรมมานำสู่เด้อครับเด้อ ตอบแทนคุณผู้พันเลี้ยงแรงเศร้าให้หมั่นเพียร ให้เฮายันเอาถอนคำสอนพุทโธกล่าว ยางน้ำห้อยพระพุทธเจ้า กุศลที่เข้ามาสู่ที่สุดแล้ว นาคเอ๋ย
ไปเข่ายางเร็วๆ
โอ้
ครับพี่น้องครับแม่เอี่ยมอ่อนพร้อมด้วยผสมทวินครับวันนี้เพิ่นได้จัดงานบวชลูกไส้ลา
แต่สิตายสิยั่งอยู่นี่มันย่อนเบอร์เวอร์เวอร์เวอร์มันนี่
จักกะบ่มักหมอลำเนาะ
บ่มัก
เองไหนเพียบพร้อมไปแม่เจ้าภาพจัดงานใหญ่งานโต
แล้วแล้ว
จ้า
เอา
โอ้ย โอ้ยอีปอบมันคือดวงไม้ไผ่แต่บัดนี้
ย่า
อะไรคะ
ศาสตร์
ฮะ
ศาสตร์
อย่าพูดแบบนั้นพูดกับย่าแบบนั้นไม่เพราะอย่าพูด
ศาสตร์
เอาบอกว่าอย่าเบาคุยถอนเขียวหัวสำเร็จอย่าเบา
ค่อยเว้าจาค่อยเว้าจากัน
เนี่ย ศาสตร์ ปูศาสตร์ก่อนค่อยนั่ง
ก็ไม่บอกย่าว่าปูศาสตร์ก่อน
นี่ศาสตร์ศาสตร์ไม่ได้ด่าโธ่อีศาสตร์ อะไรอยู่ในถุงเกง
เงินกู
ขโมยอมยิ้มเหรอ
เรียบร้อยแล้วเนาะมีหวัดผู้รักผู้ใหญ่เมื่อนี้มาเป็นประมุขประธานให้น้องใบใหญ่เนาะถือว่าเป็นเรื่องงามยามดีที่ได้สู่ขวนบายสีเอาแล้วเนาะต่อไปขอกราบเชิญร่างทรงปู่ฤาษีขึ้นมาจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยก่อนที่จะทำบายสีสู่ขวัญขอเรียนเชิญเจ้าค่ะ
ผู้ใดเสื้อนเพิ่น
ฤาษีปู ปู นี่
ใคร
เจ้าได้ไหม
บ้าเหรอ
เอา เป็นร่างทรงฤาษีไหมใช่
ไม่ใช่ค่ะ
ทาปากขาวๆใส่ชุดเสือแน่นอน
ไม่ใช่ร่างทรงพลสีค่ะ
ร่างทรงอะไร
หมาแม่ลูกอ่อนค่ะ
อ่ะหันมาทางพี่ได้ไหมล่ะที่ทำพิธีสู่ขวัญแล้ว
เอาทำสิคะไม่ได้นั่งปากใครไว้นะ
โอ้ยเนาะ เอาวนมมือคืน สีสีสีทีภาพรบวรแวนวิเศษอาดิเลเตโชชัยตุภมังชัยมังคลา มหามงคลตกแต่งดีเลิศแล้วผ้าขวัญแก้วยกย่อมาพร้อมทั้งเสนาและอมาตย์ทั้งนักปราชญ์ผู้แลลงหิตทั้งบัณฑิตและชาวเมืองมาพำพร้อมเอิ่นเอาขวัญเจ้าหน้าเจ้าจังได้พัดภาคออกจากของเคหา จังได้ลาบิดามารดาออกไปบวชสร้างผนวดใน พระศาสนา ขวัญขาก็ให้มาลีลาลาลีลาลาลาลีลาลาลาลีลาลา เอา ร้องไห้ทำไมอีก
ทำอะไร
พ่อพามบอก
บอกว่ายังไงลูก
ผู้สาวนาคเต้นใส่เพลงจินตลาหน่อย
จินตลา
นะ
เพลงหยัง
สาววารินวันนี้ต้องกินน้ำตา ไม่ได้เนาะ <laughs> แล้วก็ผ่านไป
ได้ไหม ไม่ได้เลยใช่ไหมนี่ อ่ะได้บริษัททั้งหน้าเวที พร้อมกองเง่าพร้อมแล้วเอาเลยเนาะว่ามายื้อขวัญลือ
มาเด้อขวัญเด้อ
เอามาเป็นสุดหนักไม่เป็นสุดหนักเด้อ
เอาพี่น้องสู่ขวัญนาคแล้วแน่ วันนี้จะได้แห่นาคไปบวชอยู่วัดบ้านของเฮา มาเด้อพี่น้องชาววลินพี่น้องอุบลครับมารวมกันฟ้อนอนุรักษ์สืบสานประเพณีบุญบวชนาคกับลูกหลานทีมงานระเบียบ วาทะศิลป์ของเป็นตัวลิ้นกิติการน้องคำแค้นนักกระพูพาพี่น้องมวลซื่นเอาบุญบวชนาคในช่วงนี้ครับ
บัดนี้ อาสิบอกมาเว้าฟังเดือสาวนาสิสั่งยับมาไก่ไก่ฟังความอายสิสั่งความ หากมีกรรมเอาพระธรรมเป็นที่เพิงให้บุญถึงแก่เจ้าหาพาเขามาส่งทาน เรื่องของสองเขานั้นจังเกิดอ่านมือกินดองให้เจ้าของห้องทาน ออกพรรษา จังมา ว่า
60 ปีที่เราความหวังความเมตตาจากพี่จากน้อง แค่แฟน หมอลำตลอดจนคณะเจ้าภาพผู้สัมภา พระเอกยอดกตัญญูคุณน้องคุณเอ็มกี่คนหลับ ขอบคุณทุกแรงใจนะพี่น้องเด้อ
วอนปู่ศรีสุโธ ดลให้เจ้ากลับคืนมาอีกหัวใจ ของไอ้คนนี้เฝ้าคอย ที่คำชะโนดเมื่อโดนปันใด ใจยังมัน ยังสำคัญ บ่เลือนหาย หลายปีผ่านที่นัดไว้สัญญาไว้หน้าปู่ย่า หลักคำชะโนดแห่งนี้เคยได้เอ่ยดอกว่าจา ขอปู่ย่าเป็นพยาน สิหักกันเอ่ยบ่มี เลย สวัสดีครับ ที่คำชะโนดขอปู่ย่าโปรดจงหักลูกแม่ผู้สาวที่ไปแค่บ่ลืมสัญญาที่เคยบอกปู่ วัดปู่ศรีสุโธย่าปทุมมาหากท่านเอา ให้ดวงใจเจ้าอย่ามัวกลับมา หากัน เด้อ ใส่แม่ใส่แม่ใส่มา หักกันลืมกันลงไป ผู้สาวจังมาถิ่มอายถิ่มอายและถิ่มอายถิ่มอายถิ่มอายและถิ่มอายถิ่มอาย แล้วบ่เมียนหาถิ่มสัญญาที่เคยบอกไว้หัวใจที่คำชะโนดขอปู่ย่าโปรดหักคืนหัวใจสะเทือนหลายแน่นอน ตั้งต้นชะโนดเคยเอ่ยวาจายังจำได้ไหมหักแล้วสิบ่เลือนหายเสียดายหอยกอดที่คำชะโนดตอนหน้าปู่ย่าได้คำสัญญาสิหักกันโดดโดดระวังหยุดเงินลงโทษบาปเจ้า บ่จำสัญญา เอิ้น หัวใจเพ่ฟังยังบ่หายที่คำชะโนดที่กายที่คำชะโนดที่กายบ่เลือนหายเนื้อของกับที่นี่ใจเจ้า เว้าต่อหน้า ปู่ย่า ตัวในเด้อขาหน่อยเอาใจง่อยๆบอกต่อหน้าผู้คนโหดทิมลูกแล้วทิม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 แล้วสั่งบอกมาบ่ลืมสัญญาต่อหน้าองค์ปู่เป็นคำสัญญาที่เคยบอกยาบ่ลืมสัญญาที่คำชะโนดหอปูยามโดนเราหักลูก